สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยากจะมาเล่า case study ที่เกิดขึ้นในอดีตกับผมนะครับ เรื่องของ Goose Finance นะครับ ว่าตอนนั้นผมเจออะไรคิดยังไง แล้วก็สุดท้ายเสียเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าเป็นวิทยาทานในโลก DeFi แล้วกันเนาะเราอาจจะได้ไม่ผิดพลาดอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่า ใน Goose Definance สมัยก่อนเนี่ยหรือว่าเว็บ Goose DeFi เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับในอดีต ในอดีตนะครับผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่าก่อนแรกๆเนี่ย เป็นที่แรกๆนะครับที่เราเวลาเราจะฟาร์มหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราจะต้องเสีย deposit fee เมื่อก่อนจะเสียที่ประมาณเกือบจะ 4%ด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่จะไม่เสียก็คือตัวที่มันเป็น governance token ของเขานะครับเขาจะไม่คิด deposit fee ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นที่แรก ๆ ที่ผมเห็นว่ามีการเก็บค่า deposit fee ในการฟาร์มนะครับ ซึ่งถ้าเอาเข้าจริงแล้วตอนแรกก็คิด เฮ้ย ฟาร์ม stable coin เมื่อก่อนเป็น100 200%หรือ อะไรแบบ BNB BUSD แบบ 300%อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันคุ้มนะ แต่ทั้งที่มันเสีย deposit fee ประมาณ 4%แต่ นั่นแหละครับ ผมก็จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดว่าตอนนั้นมันคิดยังไงเนาะอ๋อแน่นอนเราก็ เฮ้ยเราก็ลองฟาร์มพวก stable coin ทั้งหลาย หรือ pool ที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อในมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างจะต้องอยากเชื่อในมันนะครับ แต่แน่ๆครับคือ แผนของ Goose DeFi เนี่ยในอดีตเขาก็พยายามจะทำ AMM AMM เองนี่คืออะไร AMM ก็คือเหมือนพวก Pancake นะครับที่ ทำตัวแลกเปลี่ยนระหว่างตัว pool กันเองนะครับอย่างเช่น เราจะแลก ETH ไปเป็น BNB BNB เป็น ETH เนี่ยมันก็จะผ่าน pool นี้ คนที่ผ่าน pool นั้นน่ะก็จะได้ค่าธรรมเนียมไปนะครับ แต่ทีนี้เวลาพวก DeFi ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอ่ะมันทำไม่ทัน พอมันทำไม่ทันอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะไปใช้ของ Pancake ฉะนั้นถ้าเราฝากแล้วมัน swap ที่ Pancake meaning ก็คือ คนที่ได้ค่า swap แบบมันก็คือ คนที่ฝากแล้วอยู่ใน Pancake งงไหม คือเราฝากเป็น liquidity pool ที่นี่ แต่ว่าจริงๆ มันเป็น AMM ของ Pancake ก็คือสุดท้ายมันก็ไปอยู่ที่ Pancake อยู่ดี อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็คือสุดท้ายมันเป็นที่ Pancake อยู่ดี ในการเราแบบทำตรงเทรดตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมีการ swap ไป swap มาตรงเนี้ยที่เราเห็นตรงเนี้ย มันกลายเป็นว่ามันไปอยู่ที่ Pancake แทนที่จะเป็น pool ที่อยู่ตรงนี้ที่เราฝากแล้วเราจะได้ค่าธรรมเนียมจากการฝาก โดยตรง จากตรงส่วนนี้นะครับ เช่นถ้าเราไป 5%ของ pool นี้เราก็ควรได้ค่าธรรมเนียม 5%ของ pool นี้ถูกไหมครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ ไอ้ตรง pool เนี้ยมันก็จะเอาไป ไอการ swap ตรงเนี้ยมันก็ไปอยู่ที่แพนเค้กอยู่ดีฉะนั้นมันต้องเป็น5เราเป็น 5% ของตรงนี้อาจจะเป็น 0.1 ของทั้งหมดของแพนเค้กก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้น ก็คือก็โดนความงงตรงนี้ตอนแรกๆเล่นงานอยู่พอสมควรนะครับแต่มันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับช่วงแรกผมก็ยังกำไรจาก การขายไข่หรือฟาร์มไข่อะไรอย่างนี้พอสมควรนะครับ ผมจะให้ดูราคาไข่ในอดีตก่อนนะครับเพื่อจะได้ทุกคนจะได้เข้าใจว่า มันผ่านมาสัก 5-6 เดือนแล้ว เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ คุณคิดดูนะครับตอนแรกๆไข่ราคา150 550 160เหรียญแล้วก็ลงฟืบแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงฟืบแล้วก็ขึ้น โอ้ถ้าตอนนั้นคุณอยู่ตรงนี้นะหลุม40คุณขึ้นไปขึ้นตรงนี้3เด้งนะอะไรอย่างเงี้ยก็ลงฟาร์มแล้วก็หายไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวมาประมาณหนึ่งเท่าที่ผมจำได้นะตอนนั้นให้ฟังนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือ Goosedefi เนี่ยตอนที่มันมาแรกๆนี่คือมันจะมาแข่งกับ Pancake เลยนะครับเพราะ Pancake ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้เป็นแบบ major คือมันเป็น major แหละแต่มันไม่ได้ห่างไกลเหมือนตอนนี้นะที่แบบว่าอันดับ2คือ MDEX แล้วถ้าคุณดูใน DeFi Station นะครับ จริงๆเนี่ยคือณปัจจุบันน่ะ Pancake นี่ถือว่าเป็น AMM อันดับหนึ่งของที่ BSC แล้วแบบไกลมากเนี่ยสมมติ total lock value 6.85 billion นะครับ MDEX ยังแค่ 1.32 billion เองนะห่างกัน 5 เท่าแต่ในสมัยนั้นนะครับ Good Finance อ่ะห่างกับ Pancake อ่ะประมาณ 3 เท่ากว่าเอง ประมาณแบบ 3-4 เท่ากว่าๆอะไรเงี้ยเพราะช่วงนั้นมันยังแบบไม่ค่อยมี ตัว total lock value ที่สูงๆแบบห่างไกลกันมากอะไรเงี้ยครับคนก็ยังมั่วๆอยู่อะไรเงี้ยครับยังไม่ค่อย แบบเข็ดกับเรื่อง rug pull หรืออะไรขนาดนั้นมันใหม่กันหมดเลยนะครับมันก็เลยแบบ Good Finance ก็จะโหจะเป็น killer อยู่พักนึงเลยสมัยก่อนนะครับตอนนี้แบบไม่รู้อยู่ไหนแล้วหายไปแล้วเรียบร้อย ไม่ติด top 100ด้วยมั้งเนี่ยเคบับผมก็เคยเล่นนะเนี่ย โอเค โอเคไม่เห็นละไม่รู้อยู่ไหนละ อยู่นี่อันดับ37ในอดีต อ่ะให้คุณให้ดูหน่อยในอดีต อันนี้เขามีแค่90วันนะ จริงๆก็ไม่เห็นแล้วแหละ ก็คือแบบมันนานแล้วแหละเมื่อก่อนมันคือแบบก็คือโอ้โหจี้แพนเค้กเลยเราแบบว่า ชนะมาทุกอันแล้วเหลือแพนเค้กเป็นสุดท้ายแล้วที่มันเป็น AMM นะอะไรอย่างงี้โอ้โหไงสุดยอด คนก็ hype กันระดับหนึ่งผมก็ hype ตอนนั้นนะครับระดับหนึ่งนะครับก็ฟาร์มไปนู่นนี่โอ้โหไข่ลงก็อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ทีนี้ไอ้ตัวที่ผมมาโดนจริงๆอ่ะ ก็คือตอนนั้นนะผมจะเอาเงินกลับประมาณ 200,000 บาท 200,000 บาทนั้นน่ะมันอยากจะเอากลับตอนสิ้นเดือน มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยู่สิ้นเดือนเนี่ยมันก็อยู่เปล่าๆนะ ทำไมเราไม่หาที่ฟาร์มหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยหาที่ฟาร์มก่อนดีกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยออกทีนี้ช่วงนั้นมันออกตัวที่เรียกว่า Layer Farm พอดี Layer Farm นะ คุณเห็นตรงนี้นะ 0.002 นะ คุณรู้เปล่าว่าในอดีตเนี่ยมัน100กว่าเหรียญนะ สิ่งที่ผมโดนหลอก เรียกว่าโดนหลอกในแง่ของ เรียกว่าอะไรอะความเชื่อแล้วกันนะครับ ตอนนั้นก็แบบ optimistic แบบมุมมองดีมากนะครับว่า House เนี่ย ตัว House เนี่ย มันจะถ้าเราฝากไอ้ GG1 เนี่ย หรือ GG มันมีหลาย layer นะแต่คนที่ผมโดนนะคือ GG1 นะ เนี่ย ถ้าเราฝาก GG1 นะ มันจะได้ BUSD นะ ไอเราเนี่ยมันก็อ่อนประสบการณ์เนอะเมื่อ 5-6 เดือนที่แล้ว มันก็อ่อนประสบการณ์มากๆ ก็ เฮ้ย โอ้มีที่ไหนวะ ตอนนั้นที่ยอมให้ governance token น่ะ แล้วมันจะออกมาเป็น BUSD นะ แล้วมันก็ดูมีอนาคตนู่นนี่แล้วก็หายแปลกเลย อะไรอย่างนี้ ท้ายเราก็เลยซื้อ governance token ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาฟาร์ม BUSD ซึ่งตอนแรกๆมันเป็นแบบ โอ้ไหลออกมาดีมากเลยประมาณแบบ โอ้เป็น1,000%เลยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับไอตอนแรกเราก็คิดว่า1,000%มันก็คงแบบ เป็นไปไม่ได้ตลอดกาลหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดว่ามันแบบ น่าจะอยู่สัก2-3เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นนะคิดอย่างนั้นนะ ปรากฏว่านะครับ ไม่ถึงเดือนครับ ไอ้ pool เนี้ยมันหมด ถามว่า pool นี้หมดได้ยังไง pool เนี้ยมันจะ ไปเอาค่าธรรมเนียมไป 1.5% หรือ 4% เนี่ย จากคนที่มาฟาร์มตรงบริเวณนี้ครับ มาจ่ายเราอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็จะไปหาเงินด้วยวิธีไป farming ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ เราก็ได้ GG1 มาเนี่ย เราก็ไม่ขายไง เราก็ด้วยความ มือแบบมือซื่อสัตย์เรียกซื่อสัตย์ไหมไม่ใช่ เรียกว่ามือใหม่แล้วก็อ่อนประสบการณ์แล้วกันนะ เราก็โอ้โหมันก็ได้ GG1 เอา GG1 มาฝากนะ เอา GG1 มาฝากเรื่อยๆนะ ทีนี้เฮ้ย ปัญหาก็คือไอ้เลข APY นี่มันเป็นที่ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า APY APR มันหลอกยังไง มันหลอกเรายังไงนะครับ สมมติว่าคุณซื้อ100เหรียญบอกตรงนี้ 1,000%ใช่ไหม คุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ย100เหรียญเราได้ 1,000% เนี่ยก็คือ 1,000% APR นะ ทีนี้เมื่อเวลาราคามันตกจาก900จาก100เหรียญเหลือ90เหรียญ ไอ้ตรงนี้มันเหลือ1,000เนี่ย มันคือผิดนะครับ มันต้องสูงกว่า1,000เช่นถูกไหมคุณต้นทุนถูกลงแล้วคุณได้เท่าเดิม จริงๆ เปอร์เซ็นต์ในการ ประกันในการได้หรือ ROI มันต้องสูงขึ้น ฉะนั้นตรงนี้มันต้องสูงขึ้น แต่ช่วงนั้นนะครับ ราคามันตก APR ยังต่ำลงตามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฟึบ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 อย่างเงี้ยไอเราก็ไม่เข้าใจอะไรขนาดนั้นไม่ได้เอะใจเลยคิดไม่ถี่ถ้วนแล้วก็โลภด้วยนะครับ ช่วงนั้น ก็ไม่คิดอะไรมากก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาพอดีพอดีแหละกำไรนิดๆหน่อยๆก็ยังโอเค สุดท้ายก็คือไม่ถึงเดือนนะครับ ประมาณเกือบๆแบบ2อาทิตย์เองมั้ง มันหล่นจาก100เหลือศูนย์ ศูนย์กว่าๆคล้ายๆเคสแบบ Iron เลย Iron Finance ที่ผมเล่าใน case study ที่แล้วครับเหมือนกันเลย ฉะนั้นผมเจอจากที่นี่ไปก่อนนะจากที่นู่นน่ะ มันอีกเรื่องหนึ่งนะเขาก็เจออีกก็เห็นป่าวว่า DeFi มันมีเรื่องเหล่านี้ขึ้นเยอะฉะนั้น ถ้าเป็นสาย safe safe เป็นแบบ คิดไม่อยากจะได้ตังค์เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่น safe ดีกว่าได้ตังค์น้อยไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็ไม่ควรเล่นกับ governance token ทุกกรณีเลยนะครับก็คือ อย่างที่คิม Free Fire Daddy บอกเนี่ยครับก็คือถ้าคุณไม่ได้สามารถแบบวิเคราะห์ได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามันคืออะไรมันมายังไงก็วันนี้มันจะเพิ่มมูลค่าได้ยังไงนู่นนี่นะครับคุณเล่นฟาร์มแบบ stable coin เลยซึ่งช่วงนั้นก็มีพี่ๆน้องๆที่ผมเล่นกันด้วยกันนะครับแต่ผมก็ ยังดีก็คือผมก็บอกว่าให้ฟาร์มใช้ stable coin ไปเลย เพราะว่าถ้าฟาร์ม stable coin อ่ะยังไงยังไงอ่ะ governance token แล้วมันก็ขายไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็ เงินต้นมันยังอยู่ไง เงินต้นที่มันเป็นแบบสกุลนั้นๆมันยังอยู่ ส่วนผมก็ค่าบทเรียนก็คือเรียกว่าค่าโง่ก็ได้นะครับก็คือ เอาเงินที่มันเป็นแบบแท้ๆอยู่แล้วอ่ะ BUSD USDT ไปแลกกับ governance token มูลค่า100เหรียญอะไรเงี้ยณตอนนั้นนะครับ ก็เลยว่าง่ายๆผมก็หมดไป 200,000 จากที่จะเอากลับบ้านได้เงิน 200,000 เนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยได้เงินคืนมาประมาณสัก พันกว่าเหรียญก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทหายไป 170,000 อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นค่าโง่อันหนึ่งก็เลยสุดท้ายก็ตอนนั้นก็เดือนนั้นก็ไม่ได้เอาออกนะครับก็ต้องเล่นต่อเอาคืนอะไรเงี้ยครับ เห็นไหมครับแล้วมันก็มีพยายามแบบโอ้ยถ่วงเวลานะครับก็คือแบบเฮ้ยเอาคุณเอา layer 1นะเอามาฝากที่ layer 2ได้เนี่ยมันก็มุกเยอะ นะครับช่วงนั้นแล้วก็เอ้ยเฮียแล้วก็ฟาร์มเรื่อยๆก็ได้นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายว่าง่ายๆครับผมก็ทำไปทำมารวมเสียค่าแก๊สอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าผมก็ได้กลับคืนมาประมาณ 60,000 บาทเสียไป 140,000 โดยประมาณนะครับ ก็แต่เสียเวลาด้วยไงประเด็นน่ะเสียโอกาสด้วยที่จะเอาไปฟาร์มที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ระวังหน่อยละครับว่าการ DeFi หรือการให้ผลตอบแทนที่มันสูงเกินไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างน่าเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็โดนเนี่ยจะ rug pull อะไรอย่างนี้อีกนะสมมติว่าอันนี้ท่านี้ก็ผ่าน audit นะนี่คือทุกอย่างผ่าน audit หมดแล้วช่วงที่ผมเล่นนี่ยังไม่ผ่าน audit ด้วยนะเราก็กล้าเล่นนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพูดจาดีอย่างที่บอกผมก็ ถ้ามันพูดจาดีก็จะโอเคอะไรเงี้ยแต่คนนี้เนี่ยที่มันผิดพลาดเลยก็คือ มันคิดว่าวิธีของมันถูกต้องแล้วเอาไม่อยู่ พอมันเอาไม่อยู่เนี่ย คนจากที่ total lock value หลายร้อยล้าน300ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นนะสมัยก่อนน่ะ มันหมดความเชื่อมั่นแล้วมี DeFi เกิดขึ้นมาใหม่อ่ะเขาย้ายเลยนะครับ แล้วย้ายเนี่ยแน่นอนผมจะบอกว่าตัวหนึ่งที่สำคัญที่คุณจะดูได้เลยว่าที่นี่ไอตัวเหรียญ governance token จะราคาขึ้นราคาลงนะคุณดู total lock value เลย อันนี้ผมบอกให้เป็น trick เลยนะ ดู total lock value เลยมันสูงขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันสูงขึ้นเรื่อยๆ โอเค แปลว่ามีแนวโน้มที่จะสูงได้ แต่ก็ยังจบไม่ได้ครับ คุณต้องดูว่า total mint total burn นะเท่าไหร่ แรกๆมันอาจจะราคาสูงมาจาก total mint ที่มันจำนวนน้อยนะครับ มันก็เลยราคาสูงนะครับ แต่มันจะพอเราทำไปเรื่อยๆ ถ้าเขาปรับ rate ในการให้ governance token ไม่ดีสุดท้ายมันก็จะเฟ้อนะครับ พอมันเฟ้อราคามันก็หายไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยคือ 0.7 นะครับ เคบับ Binance ผมเนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่ที่แบบ 25มั้ง25 ดอลอะไรประมาณนี้ก็เหลือ 0.0 ไม่แน่ใจว่าคนไหนผมบังพอดีนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกัน เห็นไหมโอ้ไม่เห็นฮะก็คือประมาณที่ผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็คือเหลือประมาณ 0.039 ดอลลาร์นะครับ ทีนี้ไอ้พวกนี้ผมก็เลยจะเป็นวิทยาทานด้วยว่าเหรียญ governance token น่ะถ้ามันจะอยู่ยาวได้มันต้องหาวิธีในการเก็บค่าธรรมเนียมหรือได้อย่างยั่งยืนนะครับ ถึงจะอยู่รอด ถ้ายังเป็น governance token แล้วยังหาวิธีทำเงินจากตัวระบบไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ย สุดท้ายมันจะสูงขนาดไหนมันก็กลับมาประมาณนี้ได้นะครับ ฉะนั้นอย่าง Good Finance เนี่ยเขาก็พยายามทำทุกอย่างนะ เอาจริงๆอันนี้คือยังเคสยังคือพยายามแต่ก็ยังเจ๊งอยู่ดีเข้าใจปะเขาก็พยายามนะครับทำ egg house ในการแบบว่าเอา egg แล้วออกเป็นเหรียญอื่นเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็พยายามนะเขาพยายามนะทำ vault ทำคล้ายๆ auto farm อะไรเงี้ยคือก็เขาก็พยายามถามผมนะคือถ้าถามว่าเขาโกงไหมก็ไม่ได้โกงแต่เขาทำ economic ไม่ได้จริงๆ ก็คือเขาก็พยายามทุกทางแล้วทำ IFO หาหุ้นมาสุดท้ายแม่งหาได้ตัวเดียวคือไทยปูนตัวอื่นมันหาไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันสู้แพนเค้กไม่ได้แบบเวลาคนจะ IPO เงี้ย IFO เงี้ยก็ต้องอยากได้ media exposure ก็คือแบบดังๆอะไรอย่างเงี้ยถึงจะคุ้มใช่ไหมครับก็ไปออกพวกแพนเค้กดีกว่า เดี๋ยวไปออกตัวที่มันแบบว่าเป็นแบบ niche ดีกว่า อย่างเช่น F swap นะครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความแบบแข่งขันสูงอยู่ในเรื่องของ IFO อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยแหละครับ ก็คือเขาก็พยายามทำมาเรื่อยๆสุดท้ายก็เอาไม่อยู่นะครับ แต่ถามว่าคนไหนที่กำไรจากเคสนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือคนที่ฟาร์มแล้วฟาร์ม stable coin หรือฟาร์มในชุดอย่างเงี้ยแล้วขายทิ้งอย่างเดียวเลยขายเป็นเหรียญอื่นนะที่ไม่ใช่เหรียญของเขาเองก็คือขายทิ้ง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 หรือว่าเอาไปฝากที่ auto farm อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สังเกตว่า auto farm เนี่ยมันจะไม่ยอมให้เราเป็น pool อื่นของ Goose นะ ถ้าเราลองดีๆนะ เนี่ย Goose เนี่ยเห็นไหมครับ Goose เนี่ย auto farm ได้แค่ Egg BUSD กับ Egg WBNB นะครับ ซึ่งที่เขาให้แค่นี้เพราะว่ามันเป็น governance token ของเขาไง มันจะทบก็ทบไปอะไรเงี้ยไม่ได้มีผลอะไร ไม่ได้ไปแบบทำให้ราคาลดหรืออะไรก็ตาม แต่ลองคุณคิดดูนะ ถ้าคุณไปฟาร์ม อันนึงได้แบบตัว Egg มาแล้วสุดท้ายมันเปลี่ยน Egg ไปเป็น Ethereum หรืออะไรเงี้ยครับมันคือการขาย Egg ทิ้งมันทำให้ราคามัน drop นะครับ ผมจะ เล่าในตัวอื่นอย่างเช่นสมมติเป็นตัวที่ผมกำลังดูอยู่เลยที่ชื่อ Feeder แล้วกันนะครับไม่มี เอาเป็น Beefy ก็ได้ Beefy Beefy อย่างเงี้ยครับ คือถ้าเรา แบบว่า โอ้ไม่ได้ อันนี้เป็น Matic นะเปลี่ยนใหม่ อันนี้ผมสร้างสมัครใหม่เลยจะได้ ปลอดภัยนะครับ โอ้ไม่มี BSC โอเค อ่ะ ทีนี้ไอ้อย่างพวกเราที่ได้แบบว่า ฟาร์มแบบสูงๆอย่างนี้นะครับ60 ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ60 ล้านของแพนเค้กนะครับ APY อะไรอย่างเงี้ยครับ คุณก็ลองดูว่าอย่างเงี้ย เฮ้ย Rabbit นะ Rabbit นะ มันจะทบเห็นไหมมันเป็น governance token นะ ถ้าเป็นผมนะ บอลลี่นี่น่าสนใจ item นี่น่าสนใจ เพราะสมมติพอลลี่ item ต่อให้มันเป็น governance token แต่มันก็จะ มีอะไรนะ มีเขาเรียกว่า มีวิธีทำเงินของมันอยู่นะอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ ก็แค่มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะสังเกตไหมครับว่าจะเป็น governance token ทั้งหลายเลยเนี่ยก็คือเรามาฟาร์มได้ governance token เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้มัน APY มันเยอะเท่าไหร่ มันก็เป็น governance token อยู่ดีนะครับ อ่ะผมพยายามจะหาตัวที่มันได้เป็นอย่างอื่น แต่ส่วนใหญ่มันจะได้น้อยนะ อ่ะอย่างบุตร ฟอกก็ยังไม่เด่นละกัน เอาตัวเด่นๆที่เราคิดว่าเราน่าจะเข้าใจนะ ก็อาจจะเป็น Ethereum ดีไหม เห็นไหมเคแบบก็ยังเคยอยู่นะครับ เคก็ governance เคสแบบ มันเป็นส่วนใหญ่มันเป็น governance ทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ อ่ะสมมติไปเป็น BUSD กับ BNB แล้วกันนะครับ 56%นะครับแล้วเขาไปฟาร์มที่ JetSwap จริงๆ JetSwap มันอาจจะเป็นตัว governance token ของมันชื่อ JetSwap นะครับ แล้วมันก็ขาย JetSwap เนี่ยกลับมาเป็น BUSD BNB อย่างเงี้ยครับ เวลาเราได้จริงๆ เราคือได้ BNB เพิ่มกับ BUSD เพิ่มนะครับไอ้ตรงส่วนนี้มันก็คือไม่ใช่ governance token ไก่กาตัวไหนที่เราไม่รู้จักถูกไหม เราก็จะได้เหรียญที่เราแบบรู้สึกว่ามันเป็นแบบเหรียญ top top ของคริปโตและอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาใช้กันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะได้กำไรนะครับถ้าบางคนเขาเน้น safe สุดๆเลยอย่างสายคิม DeFi Daddy หรือ Merkle ที่เขาออกนี่ออกมาเนี่ยเขาก็ใช้วิธีฟาร์ม stable coin นะครับ stable coin นี่คือแบบเขาเชื่อในเงินอย่างเดียวเลย ถ้าเชื่อในเงินอย่างเดียวเลยมันก็มีถ้าอย่างที่ผมเคยเห็นนะก็จะแบบ USDT BUSD USD เนี่ยของ Doppel อย่างเงี้ยสมมติ3ฟาร์มได้สูงสุดได้ปีละประมาณ 19% ถามเอาจริงๆนะครับ 19% นะ มันหาไม่ได้ง่ายๆที่โลกเก่าแล้วอ่ะมันก็อยู่ที่โลกนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าจริงๆ อย่างพวกนี้ถ้าเรายังเป็นมือใหม่มากๆ เราอยากจะ safe safe เราควรจะฟาร์มที่ stable coin เหมือนกันนะครับ หรือถ้าคนที่เชื่อ BTC ก็อาจจะฟาร์ม BTC อย่างนี้ก็ได้ครับ ของตัว Ellipsis นะครับ ก็คือการขายตัว Ellipsis มาทบ เป็น BTC B lend BTC แล้วก็ PBTC ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันก็คือทำการที่เราจะได้ BTC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราไม่เอาเหรียญ governance อย่างเช่น Ellipsis อย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆผมก็ ถือ Ellipsis นะอะไรอย่างงี้ ครับ ก็คือประมาณนี้นะครับว่าคนที่รอดจากสถานการณ์พวกนี้ได้คือคนที่ฟาร์มตัว ฟาร์มเหรียญ governance แล้วขายทิ้งกลับมาเป็นตัวเหรียญหลักนะครับ หรือฟาร์มจาก stable coin เลย เพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากการผันผวนของ BNB หรือ BTC ต่างๆ หรือ Ethereum ต่างๆ นะครับ ก็จะรอดนะครับ อย่างเช่นเป็นคู่นี้อ่ะ USDC BUSD เมื่อก่อนเป็นร้อยนะ เป็นร้อยเนี่ยจริงๆโอ้โห ผ่านมา 5-6 เดือน สมมติมันลดลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็อาจจะได้อยู่ที่ 20-30%ก็ fine นะ เสียไป 1.5 ได้มา 20-30 ก็กำไรไง อะไรเงี้ยครับผมก็เลยเล่าให้ฟังว่า เฮ้ย มันก็พอจะมีวิธีลูกเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเล่นกับสาย governance เนี่ย คุณก็ต้องซิ่งเป็นต้องเก่งระดับหนึ่งนะครับในการทำเข้าใจ มันจะมีมุกมาหลอกคุณไปเรื่อยๆนะครับ ที่อาจจะทำให้คุณเสียตังค์ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย ก็ ฝากไว้อย่างนี้แล้วกันครับว่า อย่าไปเชื่อถึงกระทั่งเขาว่าตัวนี้มันจะออกมาเป็น ตัวเหรียญ stable coin นะครับ สิ่งที่เขาไม่บอกคุณมันคือเขาก็หยุดได้เหมือนกัน Iron Finance ก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่ผมมาดูในคลิปที่แล้ว ก็ให้ไป USDC เห็นไหมสุดท้ายพอมันออกมาไม่ได้ มันไม่มีคนทำต่อมันก็จะหยุดให้ครับ พอมันหยุดให้แต่เราไปเข้าใจว่ามันจะให้ทั้งปีอะไรเงี้ยมันก็ ผิดแผนเราเนาะอย่างนั้นก็อย่าไปเชื่อมากนะครับว่า governance token แล้วได้ BUSD เนี่ยให้ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับ ที่ผมเสียเงินจากตรงส่วนนี้ที่ผมเชื่ออย่างตอนนั้นไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ถ้าใครกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอา case study มาเล่าเรื่อยๆนะครับ ที่ผมเคยประสบพบเจอมานะครับ ก็วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ